ตาแท้กูมีคลิปแท้กูเบิ่งหัวแล้วพวกนี้หนีดีกว่าเลย ตายแล้วบัดนี้ใครจะมาเบิ่งให้บัดนี้
ผมก็จะเบิ่งอยู่เด้เพราะว่าของผมมันเที่ยงค่ำมาแต่แรก
คนก็ที่บอกว่าให้ยาเบิ่งล่ะแต่มันบ่ไร้สาระ
<laughs> เอาผมมาเที่ยงค่ำมาแต่แรกไงก็จะหูจะโอ้โคตรหาเราไปชิดเป็นที่ต้องเที่ยงว่าก็จะว่า
ไอ้ นาเล็กก็ได้ก็หาบ่
อันไหน เล็กกล้องเหรอ
อืม
ไอ้ ถ้าเล็กกล้องสามเล็กเป็นเครื่อง
ต้องดำมาหานะ
ถ้าถ้าเล็กกล้องสองอะฮะ
ตัดไปอะไรสี่สิบ
อืม ถ้ากาแฟก็เปิดอยู่แล้วก็กินกาแฟ มือไปส่งกาแฟได้ไหมมืด
เมื่อเออไปส่งกาแฟมาไป เอาไอ้ละเตะแก้วนึง
ไปทำงานไม่ได้เรื่องไปไปอยู่ร้านกาแฟนู่นไป
ตัว เออทำงานไม่ได้เรื่องไปชงกาแฟก่อนไปเลยไป
ไปเปิดประตูหน้าไปอยู่
ไป
ประตูหน้าแล้วได้อยู่
ไปไป
ประตูข้างไม่ได้เปิด ต้องมาตามใจผู้ส่งก่อน
ทำขอบหน้าต่างเสร็จจะได้เอารถสองคันไปขนของ
ใส่หวานหลายเด้อบ่แซ่บเด้อหวานหลายเด้อ
คนของอะไร
นั่งร้านเอามาไว้ขึ้นยิง
สองเมตรเจ็ดเซน
สองเมตรเจ็ดเซน
เดี๋ยวกันตัดเอาก็ได้เดี๋ยวกันก็ตัดไอ้กีไว้เดี๋ยวกันตัดออก
โอ้หอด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  โอ้เป็นอย่างเขามาเอาเล็กตัดแบดโอ้ย
สองมือว่าได้ โอ้ย ปวดจังหวะเด้อหำใหญ่เอ้ย
พี่พง เอา ถุงสีดำเล็บอยู่นั่งร้าน เล็บอยู่ขานั่งร้าน
เปิดคลิปก่อน
ที่ว่าพี่ทิ้งไว้นะ
เจอแล้ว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 
เจอยัง
สุดยอดสายตาเข้าเต็มเลย <laughs> สุดท้ายไม่เหลือ โอ้กำลังใจยอดพ่อเฟิร์นเลยแหละ เฟิร์นมาได้อีก อันแน่ ดำดำมาแล้วนะครับผมดำดำนะเอาพี่ดำมาแล้วป่ะพี่ชิดนั่งได้เลย
อ่ะนั่งแล้วคอยบาดนี่
ไม่ต้องกลัว
ดำดำมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เอา ตัว
พ่อเฟิร์น พ่อเฟิร์นทำงาน เดี๋ยวงานเข้าเดี๋ยวดูคอมเมนต์เขาไม่สบายเรียกเขามาทำงานเหรอ
อย่าไปห้องเรามานะให้เรากวาดอยู่หันละ
อ้าวทำไมอ่ะ ทำไม
ให้เราเขาทำความสะอาดอยู่นั่นแหละ
เออรู้หรอก
แม่มาถามว่าที่ถามสองมือเลยนะที่สบายดีนะ
ตอนนี้เพลงก็ส่งตัวแทนมานะครับผม
ไปต่อ อันนี้ก็จะตัดเพื่อไปอ่า กระจกนะครับ ใส่ไม่
เกิน
ผมก็เลือกจะว่านะครับเพื่อนว่าเราอยู่ อยู่ สวยสวย เราจะไปช่วยนี้ถือดีกว่าเนาะ ไป
ครับ
ไม่ต้องสัมภาษณ์เลย
มาค่ะ
พวกเจ้านี่นะเป็นยัง
อืมครับ
มาค่ะอีก
ต้องทาคอย
นะ
ก็จากนี้จะดีครับ
เอาเป็นยังต้องทาคอยอะ
แล้ววันนี้เรียกของจากผมมันบ่ยากแล้วก็ผมก็ได้หัวเข้าแล้ว
บ่มีคนบ่มีคนใส่เวียกใส่งานเลย
ครับก็ละ ถ้าพี่พี่นำก็ต้องมาตาม
คอยจะลงไปหาคนในบ้าน โอ้
โอ้ สวัสดีครับ
นะ
เรามาแล้วเนี่ย
โอ้ยตกใจเบิดเลย
พี่ดำนะครับว่าได้เบาเหรียญเบาหยอกแล้วครับผม ว่าได้มีคนเกลียด
ผมนึกว่าไผ่ เอ็ดเอ็ดยิงเพลิงอยู่ เดี๋ยวไปจ้องนี้ครับนึกว่าผู้ใดครับ
พี่โกน่ารักนะครับผม เมื่อวานนี้ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ ทะลุเป้าอีกแล้ว
อันนี้ตัวใหม่นะเนี่ย
ไหน
อันนี้ตัวใหม่เพิ่งใส่ครั้งแรก
โอ้ยทะลุเป้าโอ้ยทะลุเป้าอีกแล้วครับผมกับงานทะลุเป้า
เขาไม่เย็บอ่ะ อันนี้ตัวใหม่ใส่ครั้งแรก
เดี๋ยว ผมต้องขออนุญาต
โอ้ยโชว์โชว์ปกขาว
ไอ้
ระบายอากาศระบายอ๋อ
ไหนพี่จิโก
ทำงานทะลุเป้า
โอ้ไหนทะลุเป้าตรง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห เดี๋ยวต้องอย่างนี้เลยเนี่ย
ไม่ยังมาเที่ยวขึ้นเที่ยวลงเลยดิ
โอ้เดี๋ยวผม เอาไอ้
ที่ไปใส่อีก
บอเดี๋ยวเอานี่ไปไปให้เพื่อน
ภารกิจอีกแล้ว
ให้เพื่อนอยู่ในห้องผมยังบ่ได้มันยังบ่เกะกะไอ้
โอ้ โอ
นี่นะซื้อมา
้
ขี่พ้นกลาง
ใหม่ไปอีกแล้วนี่
โอ้นึกว่าเหนื่อยเฮ็ดภารกิจอีกแล้ว
ครับครับผมจะ
ลูกกี้ดูไว้นะเนี่ยขาดเลย
ขออนุญาตงานจังหน่อยนะครับ
เส้นเนี่ย พี่โก้เส้นเนี่ย
ทำไม
การทำงานของ
เนี่ยนี่ไงตรงนั้นไง
มือนี่
ไอ้สองเมตรเจ็ดเซนเลย
สองเมตรเจ็ด สองเมตรเจ็ดต้องอยู่สูง
ใช่ไง มันคนขึ้นไปมันจะต่ำหัวพระเจ้าหรอกว่า
วันที่เก้าสิงหา
อู้เยอะเกิน
เป็น
คนก็ว่าไปพี่โก
ตอนนี้กับพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วทำการเลยมันมันบ่มีอย่างกีดขวางเลยบ่มีไงก็เป็นห่วงเด้อครับ เอฟ ซี เจ้าซื้อเจ้าอยู่พุ่นละ
จะไปเห็นงานผม จะไปเห็นงานจะได้ค่าตะเบา
โอ้จะให้คอยเว้าแหน่คันคอยเฮ็ดคนเลยบ่อยากเว้า
โอ้ ว่าแต่บอก
เอ้ายังไม่ครบแปดเหรอ
ยัง
ทำงานทำการมาถ่ายคลิป ครบแปดนี่กลับหนองแสงแน่เลยเนี่ย
ใช่ถูก
น้องคิด
ไว้ยังยังไม่ได้ถ่ายยาว
ครบยังพี่ ครบยัง
เดี๋ยว อาบน้ำอยู่กับเราครับ
นี่มันเสาที่ตัดเมื่อกี้
ยังครับ
เสาที่ตัด
ว่าว่าใหม่ดูครับ
เสาที่ตัดเมื่อกี้ไปไหน
เอา ที่ตัดเมื่อกี้นะมาให้เพิ่ง
เสาที่ตัด
สามรอบกับสามรอบ
โอ้ยกระบอกเข้าใจความหมายผมก็เลยต้อง
ไปด้วยครับเอาไปด้วยครับ
ต้องย้ำเนี่ย
จะได้ที่บอกพี่ดำ
ครับ
ถ่ายไปถึงนี่ก็ถ่ายไปถึงเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวอีกจักหน่อยกะบ้านติดให้เนี่ยเพราะ
ถ่ายเจ็ดนาทีแปดนาทีกับพ่อแล้วไปถ่ายคลิปจะถ่ายแนวไร
เพราะไอ้สิบห้านาที ประมาณสิบสี่สิบห้านาทีไอ้
พอแล้วที่หาที่กับพ่อแล้ว
โอ้ยย่าอะไรคนกันยังบ่ได้รายได้อยู่
เออที่หาที่กับพ่อแล้วทำเวลากว่า
โอ้ยมันมันได้เวลาแล้ว ถ้าแต่นั่นอย่างเดียวไอ้
แต่นั่นละกระทายที่สักแปดนาทีกับพ่อแล้ว มาถ่ายทีละยี่สิบสามสิบนาที
นั่นไง
มาถ่ายที่พ่อพื้นคนอื่นเลยเฮ็ดยังไงบัด
เดี๋ยวก็ต้อง
แต่ว่าเตือนจะเตือนตัดเดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดดิรุดตลอด
ต้อง อดเอาจังหน่อยเพราะเวลาเอ้ย ผมพร้อมที่จะ หยุดแล้วครับ
รุดตลอดรุดตลอด
ทีละครั้งเป้งเลย
เดี๋ยวผมตัดเดี๋ยวผมตัด
ยกที่หนึ่งเริ่ม
ว่าถ้ามีสีถ้าเป็นสีนี่สีงามเลยนะลูกเนาะจะรับสีไหน
อะไร
เสื้อลาวะถ้าสีนะ
สี จะว่าทำสีได้ก็ได้
ไอ้เสื้อลาถ้าสีได้ไง
อืม
เสื้อลาที่ป้าเขาซื้อมา
หมดไปแล้วนี่มาแล้ว
กล้องมืดถ่ายด้วยระวังเด้อกล้องมืดเจ้าเตะกล้องเขาเด้อ ข้างหลังนั่นน่ะเห็นไหมกล้องเขาตั้งอยู่นั่นน่ะโอ
โอ้ย้
ยไม่ได้มองเลยเนาะสู
มันไทยอยู่ติ
ถ่ายดิ
โอ้ไทย กล้องรู้มั้งครับโอ้โทษทีครับ
กล้องไหนมืด
มันน่าจะครบแปดแล้วโตลงแถวนั่นเนี่ยแล้วอีกครบแปดแล้วก็สีลงด้วยกัน
ถ่ายถ่ายเลยเลยนู่นน่ะเนาะ
โอ้เก้าเก้าแล้ว ก็เอาไปเลย
เอาไปเลยเลย
โอ้ย เป็นตาอยู่อยู่ว่าของเทิงนี่ คือเสียวแท้ กล้องก็ถือแค่นี้นะพ่อ ของผมห้าศูนย์ยังใครอยู่มาจ้าง
แบตเตอรี่
โอเคครับผม
ซื้อแบตเตอรี่ไหนมาเปลี่ยน
สำหรับช่องบ่าวมืดนะฮะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ